นี่นุ่นแกอยู่ไหนแล้วเนี่ย คุณแป๊ะมารอนานแล้วนะ
ฉันก็ถึงแล้วล่ะ คุณลุงมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
นี่อย่าเรียกลุงได้ไหม เรียกพี่สิ แล้วเธอซ่อมรถเป็นไหม
เดี๋ยวฉันจะลองซ่อมดูนะคะ พี่ลองสตาร์ทรถดูเลยค่ะ
เฮ้ย ติดแล้วนี่ เก่งนะเนี่ยเธอ ไว้วันหลังฉันจะพาไปเลี้ยงข้าวนะ วันนี้ฉันรีบอะ
เฮ้ย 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 ตายแล้ว
นี่ทำไมเพิ่งมาป่านนี้เนี่ยฮะ เธอก็รู้นี่ว่าคุณแป๊ะเขาเป็นลูกค้าคนสำคัญมาก
พอดีฉันเจอผู้ชายคนหนึ่งระหว่างทางอ่ะ เขาต้องการความช่วยเหลือ
ฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนที่จิตใจดี แต่การไปช่วยเหลือคนอื่นขนาดเนี้ย เธอรู้จักกับเขาเหรอ สวัสดีค่ะ มาจากบริษัทคุณอุ้มนะคะ ชื่อว่าบริษัทอุ้ม991มาขอพบกับคุณแป๊ะค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าคุณแป๊ะไม่อยากพบพวกคุณนะคะ
เพราะอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือคุณแป๊ะแค่ไม่อยากพบพวกคุณแล้วอะยังไงรบกวนพวกคุณกลับไปก่อนนะคะ
เห็นไหม เป็นเพราะว่าเธอมาสาย นี่ฉันเห็นว่าเราเป็นเพื่อนเก่ากันมานานนะ ก็เลยร่วมลงทุนบริษัทนี้กับเธอ เธอไปช่วยเหลือคนอื่นทั้งที่เธอไม่รู้จัก เธอคิดว่ามันสมควรแล้วเหรอ การที่พบคุณแป๊ะอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แล้วเงินลงทุนที่เราลงไปอะก็ไม่ได้กลับมา ฉันค่าใช้จ่ายเดือนหน้าของบริษัททั้งหมดอะเธอเป็นคนจัดการเองก็แล้วกัน
ฉันว่าเรารออีกสักหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวถ้าเขากลับมา เดี๋ยวฉันจะเข้าไปขอโทษเขาเอง
ถ้าเกิดว่าเธออยากจะรอนะ เธอก็รอไปคนเดียวเถอะ
คุณคะ ที่นี่มันเป็นบริเวณบริษัทของพวกเรานะคะ ถ้าหากว่าคุณเดินไปเดินมาแบบนี้มันจะเป็นการรบกวนคนอื่นนะคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณคะ นี่คุณยังไม่กลับอีกเหรอคะ ฉันว่าคุณกลับไปเถอะนะคะ ยังไงคุณแป๊ะก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ร่วมลงทุนกับบริษัทของพวกคุณอีก
เอ้า เธอเองเหรอ
ค่ะพี่
แล้วมานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ฉันมีนัดคุยงานกับลูกค้าค่ะ แต่ว่าฉันมาสายลูกค้าก็เลยโกรธแล้วก็ไม่ยอมพบฉัน ฉันเลยคิดว่าจะรอพบเขาเพื่อขอโทษค่ะ
แล้วเจอเขาได้ยังอ่ะ
ยังไม่เจอเลยค่ะ
ฉันว่านะ แค่เธอมาสายไม่กี่นาทีแล้วเขาไม่ยอมพบเนี่ย เขาใจแคบมากนะ คนประเภทนี้เนี่ย ไม่น่าร่วมลงทุนด้วยหรอก เออ เรื่องเมื่อเช้าอ่ะยังไม่ได้ขอบคุณเลย งั้นไป ฉันพาไปเลี้ยงข้าว
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ แต่ฉันคิดว่ารอเขาอีกสักหน่อยดีกว่าค่ะ
คนดีๆแบบเธอเนี่ย คนที่ไม่ยอมร่วมลงทุนเนี่ย เขาพลาดมากเลยนะ งั้น ไว้เลี้ยงข้าววันหลังกันแล้วกัน
โอเคค่ะ
นุ่น
อ้าวไพ เรียนจบไปตั้งหลายปีอะไม่ได้เจอกันเลย ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอนายที่นี่ เอ๊ะ นายทำงานที่นี่เหรอ
พอดีบริษัทฉันร่วมลงทุนกับบริษัทนี้พอดีอ่ะ ฉันก็เลยว่าจะมาคุยงานนิดหน่อย
งั้นนายรู้จักคุณแป๊ะไหม
อ๋อ รู้จักสิ มีอะไรเหรอ
ฉันมีนัดคุยงานกับคุณแป๊ะเรื่องการลงทุนน่ะ แต่ว่าฉันมาสายไม่กี่นาที เขาเลยโกรธแล้วก็ไม่ยอมพบฉันน่ะ
คุณแป๊ะเขาไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมีนัดคุยงานกับคุณแป๊ะพอดีอ่ะ เดี๋ยวฉันลองช่วยคุยให้นะ
งั้นเหรอ ดีจังเลยอ่ะ รบกวนนายด้วยนะ
อืม ไม่เป็นไร
เชิญครับ
คุณแป๊ะครับ
ผมดูโครงการของคุณแล้วนะ ผมพอใจมากเลย ยินดีที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งนะครับคุณไผ่
ครับ
เชิญนั่ง
คุณแป๊ะครับ คนที่ดูแลโครงการของบริษัทอุ้ม991เนี่ย คุณรู้จักไหมครับ
อุ้ม991อ๋อผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับ
ผมว่าไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะ
มีอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่าครับ
ผมเจอมากับตัวเลยนะ ผมว่าผมเข้าใจไม่ผิดนะ
ฮัลโหล นี่แกถึงไหนแล้วอะฮะแกถึง
อุ๊ยขอโทษครับขอโทษขอโทษ
นี่ แกเดินไงของแกฮะไม่ดูตาม้าตาเรือเลย นี่มันโปรเจกต์ตั้งหลายพันล้านนะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา จะมีปัญญารับผิดชอบไหม
ขอโทษครับ ผมคงไม่คิดที่จะร่วมลงทุนกับบริษัทนี้แน่ มารยาทของเธอเนี่ย ทำให้ผมประทับใจไม่มีวันลืมเลยแหละ ทำให้รู้ว่าบริษัทเนี่ยไม่มีมาตรฐาน ช่างมันเถอะ นี่คุณไพร เวลาจะคบใครเป็นเพื่อนเนี่ย คุณก็ดูดีๆด้วยล่ะ
ฉันคิดว่าเธอกับคุณแป๊ะต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่นอน
เข้าใจผิดเหรอ
เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันช่วยนัดคุณแป๊ะให้ แล้วเธอก็ไปอธิบายให้เขาเข้าใจอีกทีนึง
โอเค ขอบคุณนายมากนะ
นี่เธอได้พบกับคุณแปะหรือยังอะ
ยังเลย
ฉันน่ะทำงานกับเธอมาตั้งหลายปี แล้วฉันก็รู้ว่าเธอไม่เหมาะกับการที่จะเป็นเจ้านายหรอกนะ เธอไม่รู้ตัวหรอกว่าเธอทำอะไรลงไป เพราะงี้ไงฉันถึงต้องไปเปิดบริษัทของตัวเองอะ หลังจากเนี้ยเราเป็นคู่แข่งกันแล้วนะ
คุณนุ่นครับ คุณแนทพาฝ่ายขายของเราไปหมดเลยครับ แถมยังเอาโครงการที่จะร่วมลงทุนกับคุณแป๊ะไปด้วยครับ
ฮะ อะไรนะ
ฮัลโหล ฉันนัดคุณแป๊ะให้แล้วนะ
ขอบคุณนายมากนะ
อ้าว เธอมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยฮะ
อ้าว พี่คะ
บังเอิญจริงๆแล้ว ที่วันนั้นไปรอพบเขาเนี่ย เจอไหม
ยังเลยค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะ ที่เพื่อนช่วยคุยให้ วันนี้ก็เลยนัดเขามาคุยที่นี่แหละค่ะ
อืมแล้ว เขามาแล้วยังอ่ะ
เขาน่าจะรถติดอยู่นะคะ อีกสักพักก็น่าจะถึงค่ะ
งั้นก็แสดงว่าเข้ามาสายเลยดิงั้น เดี๋ยวถ้าเกิดเข้ามาชักสีหน้าใส่เลยนะ
รีบๆมาก็แล้วกันนะอย่าให้ฉันมารอนาน แค่นี้แหละ นุ่น
แน็ก
เอ้าคุณแป๊ะมาถึงแล้วเหรอครับ
คุณแป๊ะ
คุณแป๊ะครับ นี่คือเพื่อนของผมครับชื่อนุ่นเป็นผู้ดูแลโครงการของบริษัทอุ้ม991ครับ
แล้วเธอคนนั้นอ่ะ
แต่ก่อนเราเคยเป็นหุ้นส่วนกันนะคะ
อ๋อ นี่ก็แสดงว่าฉันเข้าใจผิดสิเนี่ยฮะ แล้วเธอเอาข้อมูลโครงการมาด้วยไหม
จะเซ็นชื่อเลยเหรอคะ
ถ้าคนที่ฉันจะร่วมลงทุนด้วยเป็นเธอเนี่ยฉันเชื่อใจ
คุณแป๊ะคะ ดิฉันคิดว่า คุณช่วยดูโครงการนี้ก่อนได้ไหมคะ ก่อนที่จะพิจารณาว่าจะร่วมลงทุนกับใครอะค่ะ
เธอจำฉันไม่ได้เหรอ
ฮะ
วันนั้นที่ฉันปฏิเสธเธอไปเนี่ย ก็เพราะเขาคนนี้แหละ การที่ฉันจะร่วมลงทุนกับใคร ฉันต้องดูถึงลักษณะนิสัยใจคอด้วย จะได้รู้ว่าธุรกิจเขาเนี่ย เป็นมายังไง คุณสมบัติคุณ ไม่เหมาะที่จะร่วมลงทุนกับผม เออนี่นุ่น ฉันว่าบรรยากาศร้านเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วแหละ เราเปลี่ยนที่กันเถอะ
คุณแป๊ะคะ คุณแป๊ะ คุณช่วยพิจารณาอีกทีได้ไหมคะ คุณแป๊ะ คุณแป๊ะ
ขอบคุณคุณแป๊ะมากนะคะ ที่ไว้ใจฉัน
แต่ฉันว่าเนี่ยคนที่ควรจะขอบคุณเนี่ย น่าจะเป็นไพรมากกว่านะ ชนกับเขาสักแก้วสิ
ขอบคุณนายมากนะ เอ้ย ขอโทษนะ
I dream about you. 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 I got up for the letdown. In my bedroom, in my head you weren't gone.